สวัสดีสายล่านะฮะ มา รีวิวภาคกลางคืนบ้างนะฮะ โอเค จะเป็นกล้อง Night Vision นะครับสำหรับ ตัวนี้ร้านผมนำมาจำหน่ายนะครับ ขายคู่พร้อมเป็นแพ็กเกจนะฮะ คู่กับขาตั้งนะครับ ขาหนีบนะฮะเนี่ยฮะ ขาหนีบคือไว้หนีบกับเข้ากับปืนนะครับ ก็หมุนตรงนี้เข้าอย่างเงี้ยฮะ ก็หมุนออก ก็ตามคลิปภาคกลางวันไปนะครับ แล้วก็ เลเซอร์นะครับ เลเซอร์สีแดงนะครับ เห็นไหมฮะ สีแดง ข้อดีของเลเซอร์สีแดงคืออะไรรู้ไหมฮะ มันจะไม่เห็นลำฮะ มันจะเห็นปลายทางนู่นเลย เห็นไหมฮะ เลเซอร์บางตัวเนี่ยจะเห็นเป็นลำแสงไปแบบนี้นะครับ ไม่ค่อย work ฮะ สัตว์จะตื่น อันนี้เราจะไม่เห็นเป็นลำนะฮะ เห็นอีกทีก็คือปลายทาง เห็นไหมฮะ จะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวมันไม่ค่อยโฟกัส สีแดง แต่เอาไปใช้คู่กับกล้อง Night Vision เพื่อจะจับเป้านะฮะ เล็งเป้า เดี๋ยวให้ดูว่าเวลา แสงสีแดงแล้วเมื่อไปอยู่ในกล้อง Night Vision มันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค เดี๋ยวพามาดูกล้อง Night Vision กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโฟกัสก่อน โอเค ก็จะเป็น ตัว หน้าเลนส์ขนาดใหญ่นะฮะ 2 นิ้วนะครับ เนี่ยนะฮะ ระยะนี้นะฮะ หน้าเลนส์กว้างนะครับ 2 นิ้วเห็นชัดมากนะครับ เห็นชัดมาก อันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดด้วยนะฮะที่ผมนำเข้ามานะครับ มีลูกเล่นที่มากกว่า ผิวเผินถ้าท่านดูในเว็บไซต์มันอาจจะเหมือนกันนะฮะ แต่ความพิเศษของมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น ก็แล้วแต่ท่านนะฮะ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ผมมาขายคือน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสุดสำหรับสายล่านะครับ ก็จะมีขาหนีบนะฮะ อันนี้ผมก็ สั่งนำเข้าเป็นพิเศษเพื่อให้เข้ากับปืนด้วยนะฮะ ก็ไปดูคลิปในภาคกลางวันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ของมันฮะ ถ้าท่านไปป่าใหญ่แล้วไม่อยากจะชาร์จมันเนี่ย ก็เตรียมถ่านไปเยอะแล้วก็เสียบก็ใช้ได้ตลอดฮะ นะฮะ ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านล่างนี้นะครับ เป็น USB Type C แล้วก็ SD card ช่องเสียบ ร้านจะไม่แถม SD card ให้นะฮะ Micro SD card ให้นะ ท่านอยากจะอัดคลิปวิดีโอก็ ไปหาซื้อมาใส่เองนะฮะ อันนี้ผมจะสาธิตเพื่อให้ดูว่าภาพมันเป็นยังไง แต่ต่อให้ไม่มี SD card นะครับ เราก็มองผ่าน มองใช้ ฟังก์ชันการ ดูกลางคืนของมันได้นะ ถ้าท่านแค่ต้องการล่าก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับ ไม่ต้องเอาไปอวดใครหรอกครับคลิปนะฮะ ไม่จำเป็นอวดก็ไม่ได้อยู่ดีฮะ เดี๋ยวมีคนตามมาอีกนะครับ โอเค ก็มาดูวิธีการใช้งานฮะ ปุ่มใช้งานง่ายมากเลยฮะ นี่ฮะ ปุ่มเปิดปิดเมนู แสงสว่างโอเค ซูมเข้าซูมออกอย่างเงี้ยง่ายๆครับ ก็ใช้งานเลยแล้วกันนะครับ ก็เปิดก็กดค้างไว้นะฮะ รูปกวางตัวนี้ ถ้าจะกดดูฟังก์ชันก็กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ไปกดหนึ่งทีครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กดค้างไว้ครับ เมนูของมัน จะเข้ามานะครับ เดี๋ยว แป๊บนะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวกันเมนู โอเค ก็จะมีเมนูต่างๆนะฮะ ท่านก็ไปปรับจูนเอาเองนะครับ มีเยอะแยะนะฮะ ภาษาอังกฤษไม่ยากนะครับ เข้าใจง่ายๆนะฮะ language ให้ใช้เป็นภาษาไทยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยนะฮะ ก็ date time ก็ตั้งให้ตรงหน่อยก็จะดีนะครับ ถ้าท่านตั้งอะไรไปมั่วซั่วแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วอยากจะกลับมาก็ restore default ฮะ ก็คือคืนค่าโรงงาน นี่คือเวอร์ชันของมัน ก็ จริงไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ มันเป็น standard ของมันอยู่ละนะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้งานของมันเลยดีกว่า ก็ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นโหมดภาพนะครับ ถ้าเราจะเป็นโหมดวิดีโอ ก็ กดเมนูอีกทีหนึ่ง ตรง M นะฮะ เป็นเมนูอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นวิดีโอ อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมถ่ายเมื่อกี้ ก็วนไปอย่างนี้ฮะ ถ้ากดปุ่มเมนูวนไปมันก็จะเป็นการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ แล้วก็วิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ เราก็จะไปสนใจที่วิดีโอนะฮะ ดูหน้าวิดีโอตรงนี้ เห็นไหมฮะ เป็นรูปวิดีโอเนี่ย ก็จะบอกสถานะ memory ที่เราเสียบเข้าไปของผม 64 จิกนะครับ เห็นคำว่า IR off ไหมครับ ก็คือปิด ตอนนี้ผมปิดไออะไรนะ ไอ อินฟราเรดมันอยู่ ถ้าเปิดก็กดนี่ฮะ กดปุ่มนี้ แสงสว่างนี้ หนึ่งทีนะ เห็นไหม เริ่มเห็นละ เดี๋ยวผมจะปิดไฟฉายนะครับ นะ แป๊บหนึ่ง โอเค ท่านพอจะเห็นไหม มืดนะครับ มืดตื้อๆเลยนะ แล้วผมบันทึกข้างในก่อนนะ เพื่อที่จะได้ เอาภาพหลักไป insert ด้วยนะครับ ผมก็กดบันทึกนะ กดโอเคก็คือบันทึก เห็นสีแดงๆไหม เริ่มตัวหนังสือสีแดงเริ่มไปละ แป๊บนะครับ ผมขอปรับโฟกัสมันก่อน โฟกัสมันจะอยู่ที่หน้าเลนส์นะฮะหมุนไปหมุนมานะฮะให้เห็นชัดก็คือโฟกัสของมัน อันนี้แสง IR อยู่ที่ระดับ1นะครับ ถ้าระดับ2กดยังไงก็กดปุ่ม ที่ซูมบวกนะฮะกดไป1ครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ IR 2 IR 3 IR 4 IR 5 IR 6 IR 7นี่คือแสงอินฟราเรดระดับที่7นะครับ ขอยกไปดูหน่อยนะ ก็จะเป็นแสง IR แบบนี้นะครับ7ระดับอ้าวกดผิด แป๊บหนึ่ง อ้าวบันทึกใหม่อีก มันมืดฮะ กดบวก IR off IR 1 2เฮ้ย งงอยู่ IR ระดับที่1ระดับที่2ที่3 4 5 6 7นี่คือแสงสุดนะฮะเห็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้ไกลๆนู่นนะ โฟกัสนิดนึง เห็นต้นข้าวชัดมากเลยนะครับ อันนี้จะต้องเป็นภาพ insert อีกต่างหากนะฮะ มันถึงจะมองเห็นนะ เดี๋ยวผมค่อยเอาภาพ insert เข้าไปอีกทีนะฮะ โอเค และเมื่อใช้คู่กับ เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ตัวนี้นะ เลเซอร์สีแดง ดูว่าถ้าเป็น กดเลเซอร์แล้วเมื่อไปอยู่ในกล้องมันจะเป็นสีอะไรนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นจุดๆนะฮะ นั่นหมายความว่าเราจะใช้ เลเซอร์ในการเล็งเป้านะครับ เห็นไหมครับ เลเซอร์ในการเล็งเป้า แทนศูนย์นะฮะแทนศูนย์ของปืนนะครับ ก็ใช้คู่กันแค่นี้ก็จบเลยฮะเราก็อยู่ในที่มืดแล้วก็ ส่องสัตว์ได้สบายใจในมุมกว้างๆนะครับ เห็นชัดเลยครับ นะฮะอยู่บนต้นไม้แล้วก็ส่องอย่างนี้ได้เลย ส่องต้นไม้ เห็นไหมฮะ โอเคปิดไฟฉายนิดนึง ถ้าจะลดแสงก็ กด drop ลงมา ดับหนึ่ง อันนี้ถ้าดูในกล้องจะเห็นชัดมากเลยนะ เดี๋ยวจะเอาภาพ insert ให้ดูนะครับ อันนี้ IR ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าจะซูมต้องทำไงเดี๋ยวก่อนเอา IR แล้ว งงอีกละ3 4 5 5ก็พอ ถ้าจะซูมก็กดปุ่มบวกเหมือนเดิมนะฮะแต่ให้กดค้างไว้นะครับ ค้างไว้ ตึ๊บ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  ซูมได้ถึง8เท่านะครับ มันอาจจะงงๆหน่อยถ้าท่านซูมเนี่ย ท่านจะต้องปรับโฟกัสหน้าเลนส์ด้วยนะครับ ซูมแล้วเวียนหัว เอาออกมา นี่นะครับ ก็ท่านก็เอาเลเซอร์เนี่ยไปผูกเข้ากับปืนนะฮะแล้วก็ อะไรนะให้ ศูนย์ปืนตรงกับ เลเซอร์ชี้เป้า ก็แค่นั้นก็เราก็ไม่ต้องไปเปิดไฟอะไรแล้วฮะ ไม่ต้องเปิดไฟฉายนะฮะอยู่ในที่มืดได้เลย โอเค และที่สำคัญถ้าสมมติว่าเราจะเปิดทิ้งไว้ใช่ไหมแต่แสงมันเยอะไปใช่ไหม แสงมันเยอะไปเราสามารถปิดแสงแถบด้านบนนี้ได้นะฮะโดยการกดปุ่มที่ เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน กดปุ่มให้ปิดเปิดนะฮะกดไปหนึ่งทีนะครับตึ๊บเห็นไหม ทีนี้แสงมันก็จะออกมาแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง ถ้าเวอร์ชันเดิมๆเนี่ยไอ้ตรงนี้จะปิดไม่ได้จะเปิดค้างตลอดเลย แต่อันนี้เวอร์ชันใหม่ นะครับ ก็ จะปิด ไฟข้างบนได้เพราะเราก็สัมผัสได้แล้ว แต่ถ้าเรามองไม่เห็นก็กด อยากให้มันกลับมาก็กดอีกทีนึง ไฟก็กลับมา โอเคนะครับ พร้อมขาตั้งสำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็พร้อมเลเซอร์ แล้วก็ขา จับเลเซอร์อีกด้วยนะฮะ ก็ตามคลิปในภาคกลางวันนะครับ โอเค กล้อง Night Vision แบบ ผมเรียกมันว่ากล้อง Night Vision แบบ ระยะห่างสายตานะครับ มันไม่ได้ไปชิดสายตา เดี๋ยวจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งฮะที่เป็นชิดสายตานะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ ขอบคุณมากครับ